ดีค่ะ เราต้องมาเชียร์ช่องไอ้ไหลกันหน่อย เพราะพยายามขึ้นไลฟ์ได้ 40 กว่านาที แล้วไม่ค่อยมีคนสนใจฟัง เพราะว่าไอ้ไหลตั้งกล้องขึ้นไลฟ์แล้วไม่ได้นั่งอยู่หน้ากล้อง เพราะว่าดูเหมือนจะมีเสียงตาชาญกับยายสมควรลงเล้งลงเล้งทะเลาะกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สภาพการไลฟ์ของมันแทบจะทั้งไลฟ์จะเป็นแบบนี้นะคะ มาพูดตรงช่วงท้ายๆ ประมาณช่วงนาทีที่ 30 กว่า 40 เข้าไลฟ์ไม่นานนะคะ เพราะว่าเนี่ยจะมีเสียงเครื่องเหมือนกับเครื่องสูบน้ำ เสียงตากับยายลุงเล้งลุงเล้งลุงเล้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการเรียกไปช่วย ก็คือตั้งกล้องขึ้นมาไม่ทำเหี้ยอะไรเลย รอรับเงินอย่างเดียวนะคะ มาพูดอยู่แค่นิดเดียวแล้วก็วนอยู่เรื่อง กำลังรออุทธรณ์ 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 สำหรับคดีที่ 1 ของมัน ไปฟังค่ะ
วันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีของไอ้นอนนาแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะคุยได้หรือเปล่าแม่ คุยได้สักหน่อยหนึ่งนะ ผมจะคุยคร่าวๆสักหน่อยหนึ่ง
นี่คืออาการของคนที่ต้องรีบดิ้น ยังไม่พร้อมจะไลฟ์นะคะ แต่คงมาฟังที่ดิฉันพูดถึงเรื่องคดีที่ 1 คดีนั้นคดีนี้แล้วตัวเองก็เลยต้องรีบดิ้นต้องรีบมาขึ้น เพราะว่าตัวไอ้ไหลเนี่ย ออกมาพูดถึงว่า เนี่ยนะ เดี๋ยวสาวิตรีจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นในคดีที่จะโดนฟ้อง มันยังไม่โดนฟ้องเลย มึงเริ่มพูดแล้วตัวมึงเอง มึงโดนศาลตัดสิน โดนศาลตัดสินแล้วว่าผิดต้องจ่ายค่าสินไหม มึงยังไม่จ่ายเหี้ยอะไรเลย ไอ้นี่ก็เลยอุ้ยรีบออกมา ยังไม่มีความพร้อมตั้งกล้องไว้ครึ่งชั่วโมง ให้ดูสระน้ำเน่าๆนะคะ แล้วก็มีเสียงผัวเมียตายายสองคนลุงเล่งลุงเล่งลุงเล่งเหมือนทะเลาะกันเหมือนตีกัน ไม่รู้ยกตูดใส่กันหรือเปล่า เสียดายไม่เห็นภาพนะคะ ไอ้ไหลกว่าจะได้มานั่งก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
เอาในเรื่องคดีอยู่ในนิทานเรื่องนี้แล้วกัน เรื่องนี้ผมขอเล่าเป็นนิทานแล้วกัน เมื่อยพี่น้องเลย เดี๋ยวผมขอเล่าแป๊บนึง คืออันนี้นะ อันนี้ก็เรื่องคดีแรก เรื่องคดีแรกของไอ้นอนนาเนี่ย คดีเนี่ยมันยังไม่ถึงที่สุดนะ คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดทุกคน เข้าใจอยู่ว่าคดีแรกน่ะศาลตัดสินลง อันนี้ไม่รู้ว่าเราจะพูดได้ไหมแม่ แต่เราก็สู้ไง คดีแรกน่ะเราอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์อยู่นะ คดีแรกน่ะ คดีแรกเราสู้อยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่นะ เข้าใจไหมครับทุกคน
คือไอ้ไหลจะมาเถียงว่าที่ตัวเองยังไม่ได้จ่ายอะไรเพราะว่ายังอยู่ในชั้นอุทธรณ์ยังสู้ในชั้นอุทธรณ์ดิฉันว่าย้อนแย้งนะคะ ดิฉันว่าย้อนแย้งตรงที่ว่า คุณบอกคุณยังสู้อยู่ในชั้นอุทธรณ์แต่คุณบอกว่าคุณลบคลิปทั้งหมดไป2 ปี 3 ปี เป็นเพราะว่าเป็นไปตามคำสั่งศาลที่ศาลขอให้ลบคลิป ที่ทำไมคลิปคุณรีบลบออกหรือกลัวจะโดนคดีที่3คดีที่4ถึงลบคลิปออกจริงไหม ถ้าคุณยังสู้อยู่คุณจะรีบลบคลิปทำไมคุณบอกก็ที่คุณยังไม่ทำตามคำสั่งศาลยังไม่ขอโทษเลยเพราะคุณยังสู้อยู่ในชั้นอุทธรณ์แล้วคุณบนอยู่แค่นี้พูดได้ไหมแม่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวยิ่งมีมวกมากกว่านี้อีกนะคะแล้วดิฉันจะเล่าตบสุดท้ายว่าสิ่งที่ดิฉันรู้มันคืออะไร
คดีแรกพูดได้ใช่ไหมแม่ คดีแรกเราสู้อยู่ในชั้นอุทธรณ์ ยาน มันยังไม่มีอะไรเลยคือยังไม่ได้ จ่ายได้อะไรยังไงโน่นนี่นะทุกคน คดีแรกนะครับ มันอยู่ในชั้นอุทธรณ์ แล้วก็บอก FC ไว้ด้วย คือคดีแรกน่ะศาลชั้นต้นลงใช่ไหม แต่เราสู้ในชั้นอุทธรณ์ โอ้ยเหนื่อย เราน่ะสู้ในชั้นอุทธรณ์ เราสู้ในชั้นอุทธรณ์อยู่ เราก็เขียนอุทธรณ์ไป ทุกคนครับ ผมก็
ดูเหมือนจะพูดแบบปากสั่นๆอยู่นะคะ ทางเราได้แก้อุทธรณ์ไปแล้ว ตกลงคุณอุทธรณ์หรือคุณแก้อุทธรณ์เอาอย่างนี้เท่าที่ดิฉันทราบฝั่งโจทก์เนี่ยจะอุทธรณ์ในเรื่องของส่วนแพ่งนะคะว่าสินไหมที่ได้เนี่ยมันไม่สม เรียกว่า มันน้อยไป สินไหมที่ได้เนี่ยมันน้อยมากแต่เป็นเพราะว่าตอนที่เขาฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งเน้น ในการเรียกแพ่ง แต่นี่เขาจะพยายามจะอธิบายว่าทั้งค่าใช้จ่ายทั้งอะไรยังไงที่ทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาต้องอะไรทั้งหมดเนี่ยมันควรจะมากกว่า 30,000 แต่ทีนี้ปรากฏว่า เขายังไม่อุทธรณ์ทันทีก็จะต้องถึง30วันก็จะต้องไปขยายถึง30วันก็จะต้องไปขยายทีนี้ปรากฏว่าในการขยายครั้งหนึ่งเนี่ย สาวิตรีไปส่งใบดูเหมือนจะเป็นใบผิดก็เลยการขอขยาย ทางฝั่งของโจทก์ก็เลยไม่สามารถอุทธรณ์ได้เพราะเลยกำหนดการขยายเวลาอุทธรณ์แต่ทางฝั่งจำเลยเนี่ย อุทธรณ์จริง อุทธรณ์ไปแล้วโจทก์ได้รับแล้วแต่โจทก์ยังไม่แก้เพราะเขาก็มีสิทธิ์ขยายเวลานี่ก็เป็นการขยายเวลาครั้งที่3อย่างที่ดิฉันบอกก็รอไปนะก็ ขยายไปถึงได้อีก อย่างน้อยก็สัก3ครั้งนะ อย่างน้อยก็สัก3ครั้งเขาก็ไปยังขยายเวลาอยู่เพราะฉะนั้นทางโจทก์ที่ยังไม่ได้แก้ไม่ใช่ไม่ได้รับรู้อะไร แต่เขายังมีสิทธิ์ขยายเวลาไปเรื่อยๆก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็ใช้สิทธิ์เต็มที่ทางฝั่งคุณคุณก็รอไปสิแต่ก็แปลกเนาะพูดปากซีดปากสั่นเลยนะแล้วคุณไปอุทธรณ์เรื่องอะไรอุทธรณ์แพ่งหรืออุทธรณ์เอาตรงอาญา พยานของคุณขึ้นมายืนยันเองว่าสาวิตรีไม่ได้พูดอะไรอย่างที่คุณไปกล่าวหาเขาเพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางที่จะอุทธรณ์ชนะนะคะศาลอาจจะมองว่าการอุทธรณ์ของคุณเป็นสิ่งที่คุณไม่สำนึกแล้วคุณ ไม่ควรจะได้รับการรอลงอาญา ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นออกมาพูดปากซีดปากสั่น ให้ไปถามทางฝั่งจำเลยดูทางฝั่งจำเลยเอ้ยทางฝั่งโจทก์ดูทั้งฝั่งโจทก์เขารู้อยู่แล้วค่ะฉันรู้มาตั้งนานแล้วนะคะวันที่เขาไปยื่นขยายแล้วพลาดไปเขาก็ยังบอกว่า พลาดแล้วเขาอุทธรณ์ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เขายังมีสิทธิ์คุณยื่นอุทธรณ์ไป เขาต้องแก้แต่เขาก็ขยายได้ ครั้งละ30วันนี่เป็นขยายเป็นครั้งที่3ก็รอไปนะจ๊ะยังอีก3ครั้งเนาะรอไปใจเย็นๆจะใจเย็นๆเดี๋ยวได้จ่ายแน่จากนั้นไอ้ ไหลเอามาพูดถึงเรื่องคดีนู้นคดีใครได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราใจเย็นๆนะคะเราใจเย็นๆดูคลิปที่2แต่รู้สึกไหมคะว่าไอ้ไหลนี่ ปากสั่น ปากสั่น <laughs>